สวัสดีครับ ผม Willy Mirage นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะฮะกับจอตรงรุ่นในรถ Isuzu All New นะฮะกับผู้เชี่ยวชาญด้านระบบจอตัวนี้นะฮะกับคุณปอนนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับ ครับ คุณปอนวันนี้นี่ช่วยแนะนำตัวจอตรงรุ่นตัวนี้หน่อยฮะว่าเล่นอะไรได้บ้างครับ
ครับ วันนี้เราจะมาดูเป็นจอเรียกจอ โอ อี เอ็ม Built-in นะนะครับของ Isuzu
ครับ
นะฮะตัวนี้ก็จะได้งานติดตั้งที่เรียบร้อยเป็นหน้าเดิมของมันเลยนะครับเหมือนมาจากโรงงาน
ครับ ครับ
นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับฟังก์ชัน Navigator จี พี เอส นำทาง
แผนที่นำทางในตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ฮะ แล้วตัวนี้เป็นเป็นแผนที่ที่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ต เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ
โอ้โหเยี่ยมเลย
รับสัญญาณดาวเทียมก็ใช้งานได้เลย
เป็นแผนที่ของอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็น iGo ตัวล่าสุดครับผม
โอ้โห ไปไหนไม่มีหลงฮะ
ไม่มีหลงฮะ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับนำทางด้วยเสียงภาษาไทยครับผม
อ่า แล้วเล่นอะไรได้อีกครับ นอกจากการเล่นแผนที่แล้ว
นะฮะ นอกจากแผนที่นำทางแล้วเนี่ย ตัวเครื่องก็ยังมีฟังก์ชันในการทำงานไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี เอส ดี card นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีบลูทูธเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ
ครับ
โทรออกรับสายได้เพื่อความปลอดภัยครับ
โอ้โห แล้วที่สำคัญคืองานเนี่ยเป็นลักษณะแบบ built-in เข้ารูปนะฮะ
ใช่ฮะ
ดูสวยงามมาก ๆ เลยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันที่พวงมาลัยยังสามารถปรับควบคุมได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ไม่ต้องตัดต่อสายไฟกันเลยฮะ
โอเคเลย
นะ
ถ้างานติดตั้งสวย ๆ ดี ๆ อย่างนี้เนี่ย ติดตั้งได้ที่ไหนครับคุณปอน
อ๋อ ติดตั้งได้ที่ร้าน Mirage สาขาหนึ่งศรีนครินทร์ครับผม หรือติดต่อได้ที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ แปด สอง สอง เก้า เก้า ครับผม
โอเค งั้นเราจบการรีวิวเพียงนี้นะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ